อำเภอแม่สายค่ะจมกับพายุโคลนมากว่า1เดือนเต็มๆแล้วนะคะขณะที่ทุกหน่วยงานค่ะก็ได้ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเข้าช่วยกันฟื้นฟูอำเภอแม่สายให้กลับมาสู่สภาวะปกติอย่างต่อเนื่อง ครบ1เดือนเต็มพอดีค่ะที่อำเภอแม่สายประสบกับอุทกภัยร้ายแรงถูกน้ำป่าไหลหลากบ่าเข้าท่วมพัดเอาดินโคลนมหาศาลไหลตามน้ำมาด้วยจนถึงวันนี้แม้ว่าจะไม่มีเรื่องของน้ำท่วมแล้วแต่ปัญหาดินโคลนที่เกาะแน่นทำให้การฟื้นฟูที่ที่เสียหายทั้งเมืองยังไม่จบวันนี้ทีมงานได้เข้ามาดูบรรยากาศอำเภอแม่สายหลังจากเจอกับฝันร้ายเมื่อ1เดือนก่อนหน้านี้พบว่าบริเวณด้านหน้าด่านชายแดนแม่สายการเคลียร์ถนนนั้นคืบหน้าไปมากแล้ว แต่ยังคงปิดถนนหนึ่งฝั่งการจราจรเพื่อใช้สำหรับรถเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่ส่วนบรรยากาศการเข้าออกข้ามแดน ก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วแต่ยังจะเห็นได้ว่ายังมีปัญหาฝุ่นจากดินโคลนที่แข็งตัวอยู่ขณะที่การฟื้นฟูอำเภอแม่สายที่ยังคงมีหลายหน่วยงานร่วมมือกันต่อเนื่องทั้งหน่วยงานของภาครัฐและองค์กรต่างๆรวมถึงจิตอาสาภาคประชาชนยังคงเข้า ถึงพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่โดยในส่วนของการปฏิบัติการขุดลากถอนโคลนตามที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะที่ปรึกษาศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มหรือสปช.ส่วนหน้าได้สั่งการให้ทุกภาคส่วนร่วมมือกันดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนตุลาคมนี้โดยการดำเนินการในระยะที่2ตั้งแต่วันที่1ตุลาคมที่ผ่านมามีความคืบหน้าไปแล้วกว่า 66% โดยเข้าช่วยเหลือฟื้นฟูบ้านเรือนประชาชนไปแล้วกว่า500หลังคาเรือน เช้านี้ทีมงานค่ะได้มาดูการปฏิบัติงานของน้องๆนักเรียนใน10ทหารบกชั้นปีที่2เหล่าทหารช่างนะคะที่วันนี้เข้ามาฟื้นฟูพื้นที่บ้านไม้ลุงขนซอย11ทั้งเคลียร์โคลนจากถนนสาธารณะและนำดินโคลนจากบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนออกมาทิ้งโดยน้องๆเหล่านี้เข้ามาปฏิบัติงานตั้งแต่วันจันทร์ที่7ตุลาคมที่ผ่านมาจนถึงวันนี้4วันแล้วค่ะและจะอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายซึ่งก็สร้างความผ่อนคลายให้กับเจ้าของบ้านที่ได้รับผลกระทบขณะเดียวกันยังได้ฝากไปถึงรัฐบาลให้เร่งให้ความช่วยเหลือเยียวยาชาวแม่สายให้ครอบคลุมโดยเร็วด้วย
มาตั้งแต่4 วันที่แล้วอะพี่ครับก็เร็วพี่ ใช่เร็วขึ้นแล้วก็ มันเคลียร์บ้านได้ไวกว่า ตอนนี้ก็คือแค่ล้างก็กลับมาอยู่ได้แล้วครับเพราะว่าน้ำรอแค่น้ำประปาแต่ไฟฟ้ามาละ ตอนนี้ก็ใช้น้ำบ่อล้าง ใช่ครับก็อยากให้เร่งเงินเยียวยานิดนึงครับแล้วก็ อย่างเจ้าของบ้านหลังนี้ใช่ไหมครับคือเขาไม่มีบัตรไทยครับเป็นบัตรพวกหัวศูนย์อย่างเงี้ยพี่ ก็คืออยากให้สิทธิ์ตรงนี้ด้วยเพราะว่าเขาเสียสิทธิ์ตรงนี้ไป แล้วความเสียหายมันก็เหมือนกับทุกคนพี่
คุณผู้ชมคะแล้วทีมงานของเรานะคะก็ยังคงจะปักหลักติดตามการฟื้นฟูของพื้นที่อำเภอแม่สายต่อไปนะคะจนกว่าสถานการณ์จะเริ่มคลี่คลายค่ะช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ